เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดอบรมพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการเทศบาลเมืองมหาสารคาม ภายใต้แนวคิด ยิ้มง่าย ไหว้สวย ด้วยจิตบริการ ประจำปีพุทธศักราช 2565 เมื่อวันที่ 11 เมษายน เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคามชั้น 2 นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการเทศบาลเมืองมหาสารคาม ภายใต้แนวคิด ยิ้มง่าย ไหว้สวย ด้วยจิตบริการ ประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยมีนายสายยัน ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคามกล่าวรายงาน โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนบริหารงานเทศบาล และพนักงานเทศบาลเข้าร่วมการอบรมกว่า 50 คน ด้วยเทศบาลเมืองมหาสารคาม ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการในองค์กร จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการเทศบาลเมืองมหาสารคาม ประจำปี 2565 ภายใต้แนวคิดการบริหารจัดการ ยิ้มง่าย ไหว้สวย ด้วยจิตบริการ โดยมีวัตถุประสงค์ให้บุคลากรมีจิตสำนึก และทัศนคติที่ดีในการให้บริการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านบุคลิกภาพ และให้เกิดความประทับใจในการให้บริการประชาชน โดยเป้าหมายผู้เข้าร่วมโครงการคือ พนักงานเทศบาลจำนวน 23 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน พนักงานสถานธนานุบาลจำนวน 2 คน และหัวหน้าส่วนบริหารงานเทศบาล โดยดร.กมลตราชู รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม บรรยายเรื่อง แนวทางการดำเนินการพัฒนาประสิทธิภาพการบริการจัดการเทศบาลเมืองมหาสารคาม ยิ้มง่าย ไหว้สวย ด้วยจิตบริการ นายสายัณห์ ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม บรรยายเรื่อง การบริการประชาชนให้ประทับใจ โดยเร่งด่วน ถูกต้อง รวดเร็ว และเพื่อประโยชน์ของประชาชน ทั้งนี้เทศบาลเมืองมหาสารคาม ได้รับความร่วมมือจากวิทยากรบรรยายเรื่อง การพัฒนาบุคลิกภาพเพื่อความเป็นเลิศในการให้บริการ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นันทนา ลาภวิเศษชัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์สังกัดคณะการท่องเที่ยวและการโรงแรม มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และการมอบใบเกียรติบัตรให้แก่ผู้ร่วมการอบรมจำนวน 39 คน